ดูกัน นี่เลยรากเขาสวยงามมาก เอามาแล้วก็จุ่มลงในน้ำเลยแค่นั้น จะดึงออกมาให้ดูเนาะ นี่เลยรากเริ่มจะมา สวัสดีแม่เอาบางคนปฏิซิมนะคะ ปลูกเองปรุงเองวันนี้ทำไมก็คือจะพาเพื่อนๆมาปลูกหญ้าหวาน แต่ไม่ธรรมดาอีกแล้วแม่ก็คือจะมาปลูกในน้ำระบบ aquaponic นั่นเอง แล้วก็สารอาหารก็จะมาจากมูลของน้องปลาในระบบ aquaponic เนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นปลูกหญ้าหวานในน้ำกันเนาะเดี๋ยวแม่ก็คือจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเขามีประวัติที่มาหรือว่าสรรพคุณอะไรยังไง เดี๋ยวไปดูกันก่อนค่ะให้เพื่อนๆดูว่าเขาจัดส่งมาแบบไหนเนาะฝรั่งก็คือซื้อออนไลน์มานั่นเอง แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษของเขาอันนี้ค่ะ Sweet Leaf Stevia Rebaudiana เนาะฝรั่งซื้อมา3ต้นแล้วก็รอด2ต้นแค่นั้นเนาะอีกต้นก็คือเน่าเขาส่งมากับไปรษณีย์แบบนี้เนาะแพ็กเกจมาเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน แต่ไม่มีแล้วนะ เพราะว่าแม่ลงปลูกแล้ว <laughs> เปิดแบบไหนพี่ไมเคิล มีตัวล็อกอย่างดี เขาจัดส่งมาแบบดีมากเพื่อนๆดู นี่เลยไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ unboxing ให้ดูเอา <laughs> ด้านในมีแต่อะไรไม่รู้นานแล้วเหมือนกันนี่ค่ะ เขาก็จะใส่มาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ มาเป็นถุงซึ่งเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะก็คือจะวางแนวนอนไปแบบนี้มาดูกันนะ หญ้าหวานหรือ Stevia มีต้นกำเนิดมาจากประเทศปารากวัยในทวีปอเมริกาใต้เนาะแล้วก็เริ่มเข้ามาในไทยในปี 2550 จังหวัดที่ปลูกกันมากก็จะมีเชียงราย เชียงใหม่แล้วก็ลำพูนเนาะสรรพคุณของเขาก็คือหวานมากกว่าน้ำตาล 200-300 เท่า แต่ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูง ใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือผู้ที่ต้องการคุมน้ำหนักเนาะบำรุงตับอ่อนช่วยเพิ่มกำลังสมานแผลทั้งภายในและภายนอกแล้วก็ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองนั่นเองค่ะ หญ้าหวานจะชอบอากาศค่อนข้างเย็นอุณหภูมิประมาณ 20-26 องศาเนาะแล้วก็เวลาปลูกนี้คือให้เอาใบออกหมดเนาะแต่ว่าของแม่คือไม่ได้เอาใบออกนั่นเองแต่ว่าก็คือโตให้เนาะเพื่อนๆถ้าเราเอาใบออกรากก็จะมาให้เราไวเนาะ ทึ่งเลยใช่ไหมกับสรรพคุณของเขาหญ้าหวาน แล้วก็ พี่ไมเคิลของแขมรก็คือเขาสั่งออนไลน์มานั่นเองก็ใช้เวลาหลายเดือนนะกว่าจะมาถึงเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นปลูกกันเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะปลูกกันเนาะเราจะมาตัดเขาก่อน แล้วก็วัสดุที่แขมรใช้ปลูกวันนี้ก็คือจะเป็นตัวคูบเหมือนเดิมคูบเนี่ยค่ะ จะมีลักษณะคุณสมบัติเป็นแบบฟองน้ำอะไรอย่างนี้เนาะแช่น้ำอย่างน้อย 4 ชั่วโมงเนาะ 3-4 ชั่วโมงก่อนใช้หรือว่าแช่ข้ามคืนไปเลย เดี๋ยวเราจะมาตัดหญ้าหวานกันก่อนค่ะ อย่างต้นเข้ามาแบบนี้เนาะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวจะดึงให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็คือรากเขาออกมาแล้วล่ะ ฝรั่งมาถึงฝรั่งก็แช่ลงในน้ำเลยนะ มาดูกัน นี่เลยรากเขาสวยงามมาก เอามาแล้วก็จุ่มลงในน้ำเลยแค่นั้น ใส่ไปคืนแล้วก็ดูแพ็กเกจว่าแพ็กเกจเข้ามาแบบไหน อันเนี้ยที่เป็น ต้นเนี้ยตาย เขาใส่ถุงมาแบบนี้เผื่อเพื่อนๆทางฝั่งเมืองไทย <laughs> จะประดิษฐ์เวลาส่งของเนาะนี่ค่ะ อันนี้จะคล้ายๆเหมือน กระดาษอะไรสักอย่างอ่ะมีความซับน้ำแล้วก็ดินของเขาที่ใช้ก็คือจะเป็นดินแบบในระบบ aquaponic เนาะประมาณเนี้ย จะดึงออกไม่ได้แล้วเพราะว่ารากเขายาวเหยียดเต็มที่ไปแล้วนี่ค่ะ มาใส่มาในถุงแบบนี้ใส่ลงไปคืน เราก็ให้เพื่อนๆได้ดูลำต้นของเขาก่อน อันนี้ก็คือจะเป็นเริ่มแก่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะ เราจะมาตัด เราจะไม่ตัดยอดเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้ายอดไปเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบอ่อนเนาะ เราจะเอาต้นที่แบบลำต้นแข็งหน่อยนึง คุณแม่ตัดแล้วยาวมากนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตัดเขาเป็น2ท่อน นี่ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยคุณแม่ยังไม่เคยรู้เนาะว่า เอ๊ะ รากเขาจะเหมือนโหระพาหรือเปล่าที่รากออกมา รอบๆไปเลยอะแต่ว่าผักบางอย่างเนาะรากเขาจะมาแต่ตรงตาแค่นั้นเนาะแม่ก็เลยงั้นเผื่อไปเลยแล้วกัน นี่ค่ะ ดึงใบเขาออกเลย แล้วก็แม่ก็คือจะตัดอีกท่อนหนึ่งเนาะเอาตรงนี้ค่อนข้างจะแข็งนิดหนึ่ง เอาตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ได้ต้นหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้แม่ได้อีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะ เอาใบเขาออกเลย จะประมาณนี้แล้วก็เราจะมาเริ่มต้นปลูกกันเลยนะ เริ่มต้นปลูกเลยค่ะ ง่ายๆเนาะอันนี้คูปของแม่เสร็จแล้วก็คือจะมาผ่าคูปนี่ค่ะ ผ่ากลางผ่าไม่สุดเนาะ เสร็จแล้วจำได้ไหมนี่เนาะตรงข้อตรงเนี้ยแม่คิดว่ารากน่าจะมาตรงนี้เนาะ แม่ก็คือจะใส่ไปเนาะถ้ารากเขาออกมาก็คือจะได้ไปเจริญเติบโตอยู่ในคูปนั่นเองเพื่อนๆดูใกล้ๆเนาะ นี่ค่ะ ตรงข้อต่อที่เป็นใบที่แม่ดึงออกมาเนาะ ให้เขาไปอยู่ในนี้เลย แล้วก็เราก็คือปิดไปแค่นั้น นี่ก็คือจะเป็นกระถางที่เป็นแบบตาข่ายเนาะแม่ก็คือจะมาใส่เขาลงไปเลยค่ะ นี่เลย ดันลงไปให้สุดเนาะ อันนี้ก็คือเป็นอันเรียบร้อยนะเพื่อนๆ นี่ แม่ก็ไม่แน่ใจว่าควรที่จะเอาใบออกไหมอะไรอย่างนี้เนาะปกติควรที่จะเอาออกแล้วก็ให้เหลือใบน้อยที่สุดเพื่อที่ ใบใหม่เนาะจะได้แทงออกมานั่นเอง แต่ว่าแม่ไม่รู้จะเด็ดใบไปทำอะไรเนาะณตอนนี้ก็คือ ขอปลูกก่อนที่จริงใบสามารถเอาไปทำเป็นเมนูไม่ว่าจะเป็นขนมก็ได้เป็นชาก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาปลูกอีกต้นหนึ่งนะพาคูปค่ะ เสร็จแล้วเนาะนี่เลยนี่ค่ะ แม่จะใส่ลงไปเลยแบบนี้ แล้วก็อันนี้เขายาวนิดนึงแม่ก็จะมาตัดเขาออก ใส่ลงไปเลยในกระถางที่เป็นตะข่าย เป็นอันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปแช่ในน้ำแล้วแม่ก็คือเอาเขามาวางไว้ในโกรเบสซึ่งด้านล่างก็จะมีน้ำแบบนี้เนาะ แม่ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะเบียดกันใส่ลงไปเลย แล้วก็เราจะยังไม่จบเนาะไม่งั้นตัวคูปของแม่ก็คือจะเป็นตะไคร่น้ำก็คือจะมีตัวช่วย DIY ถุงดำเอาแล้วก็มาปิดเขาไว้แบบนี้แค่นั้นเองค่ะ อีกอันนึง ง่ายๆแบบนี้เลยใบจะเป็นแฉกๆแบบนี้เดี๋ยวแม่จะมาชิมให้เพื่อนๆดูชิมนิดเดียวเพราะว่าเคยชิมแล้วหวานมาก อันเนี้ยแม่กัดชิมนิดเดียวแล้วก็หวานมากนะเพื่อนๆเนาะเขาจะหวานกว่าน้ำตาลหลายร้อยเท่าเลยนะ เอาเป็นว่าแม่ก็คือเอาปักชำเขาลงในน้ำเรียบร้อยเสร็จแล้วแม่ก็คือจะวางไว้ข้างใต้แถวนี้เนาะไม่ให้แดดแรงจัดส่องถึงเขานั่นเองเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงแบบพักฟื้นรอให้ประมาณ 2-3 อาทิตย์เราจะกลับมาดูเนาะว่ารากเขามาให้เราเยอะแค่ไหนแล้วมารอดูกันค่ะ3 อาทิตย์ผ่านไปเนาะเพื่อนๆมาดูรากของเขากันค่ะแม่จะดึงออกมาให้ดูเนาะ นี่เลยรากเริ่มจะมาไม่เยอะนะ <laughs> จะไม่เร็วเท่าอะไรนะไม่เร็วเท่าอโหระพาแต่ว่าเนี่ยรากมาสวยงามมากแล้วก็เพื่อนๆดูลำต้นเนาะสังเกตว่าใบเขาจะเริ่มมาได้จากตรง แขนงเนาะตรงแขนงแบบนี้นี่ค่ะ ใบเริ่มมาให้ได้อีกแล้วก็ถ้าลำต้นเขาแข็งแรงเราก็สามารถขยายพันธุ์ได้เหมือนเดิมเนาะ คล้ายๆเรียกเป็นปักชำได้เลยเนาะเพื่อนๆปักชำลงในน้ำนี่เลย แต่ว่าต้องมีตัวคูปมาช่วยเนาะ แม่วางไปคืนแล้วก็มาดูอีกต้นนะต้นนี้ค่อนข้างจะสูง เห็นไหมรากเข้ามาแล้วอันนี้ประมาณ3 อาทิตย์ นานเหมือนกันเนาะกว่ารากจะเริ่มเดินสวยงามมากค่ะเนาะ แม่วางเขาลงไปคืนเนาะ โอเคแล้วก็ค่อยๆหมุนจัดเขานี่ค่ะ เรียบร้อยแค่นี้เองปลูกหญ้าหวานง่ายๆระบบ aquaponic เนาะปลูกหญ้าหวานด้วยน้ำ สวยงามมาก เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของแม่ฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันกับแม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ บาย